สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม SWD ในรายการ Sawada Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Ready or Not นะครับ ก็เป็นเกมที่ทำให้เราได้จำลองตัวเองเป็นหน่วย SWAT นะครับ ถ้าเกิดใครเคยเล่นเกมสมัยก่อนก็ประมาณเกม SWAT สามนะครับ เล่นตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้วนู้น <laughs> วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับเกมนี้ในเวอร์ชันที่มันดูสมจริงมากขึ้น แล้วก็ต้องใช้แท็กติกในการเข้าทำมากขึ้นนะครับ โดยที่เกมนี้เราต้องทำการบุกเข้าไปทำภารกิจตามที่ได้รับมอบหมายมานะครับ แล้วก็ใช้ tactical แล้วก็เทคนิคต่างๆในการเข้าทำนะครับ เพื่อที่จะรักษาชีวิตของเราแล้วก็ชีวิตตัวประกันไว้ หรือแม้แต่ชีวิตโจรเนี่ยเราก็ควรที่จะจับกุมเขาไปเป็นๆมากกว่าการฆาตกรรมเขาทิ้งนะครับ โดยที่ในวันนี้นะครับภารกิจที่เราจะมารับกันนะครับ ก็จะเป็นภารกิจพื้นฐานง่ายๆเลยก็คือ สองหนึ่งสาม Park Home นะครับ เป็นพื้นที่บ้านคล้ายบ้านสลัมนะครับของพวกกลุ่มค้ายาของอเมริกา แต่วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะ เพราะว่าวันนี้เรามากับคุณสไปซ์ครับผม ซึ่งคุณสไปซ์เนี่ยไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเลยนะครับ แล้วก็เป็นคนใจร้อนนะครับ หัวร้อนง่าย แล้วก็ไม่ค่อยชอบใช้ tactical อ่ะ ชอบที่จะใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าว่าคุณสไปซ์เนี่ยจะเจอเกมนี้เข้าไปแล้วมันจะฮาตลกแค่ไหน รับรองว่าตายกระจายแน่นอนครับ <laughs> เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันตายง่ายมาก โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยแล้วกันครับ เมื่อพร้อมแล้วเราเข้ามาในพื้นที่เริ่มปฏิบัติการได้เลย โอเคเรามาถึงพื้นที่เป้าหมายแล้วสหาย
เออ ไม่มีแผนท่งแผนที่ให้ดูเหรอไอ้
เตรียมพร้อมปฏิบัติการ เอ่อไม่มีอ่ะ เพราะว่าเราถูกส่งมาปฏิบัติการเอ้ยมีมี หมอบลงกับพื้นหมอบลงกับพื้น
Hands where I can see them. Hands up now!
เราพบผู้ต้องสงสัยหนึ่งคนว่ะ คาดว่าจะมีอาวุธปืนด้วย
ไปไหนแล้ววะ
เออนำนำเลยครับนำเลยครับ อย่ายิงคนร้ายนะครับ ถ้าเขาไม่เปิดฉากยิงก่อน หมอบลงกับพื้น
Arms outstretched.
มึงต้องเป็นคนนำไม่เหรอไอ้เหี้ยไม่มึงนำวะไอ้เหี้ยมึงนำสิมึงเป็นคนยิง
<laughs>
เฮ้เหี้ยอะไรก็ซัดหัว
เฮ้ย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  เอา
เนี่ย
เอา
ไหนบอกห้ามยิงอ่ะห้ามยิง
เราพบผู้
ฮะ
Drop it!
หมอบลงกับพื้นหมอบลงกับพื้น
Don't make police! Hands in the air!
ไอ้เหี้ยแล้วบอกห้ามยิงอ่ะมึงห้ามยิงอ่ะ
Get down and show me your hands!
โอเคเราจับผู้ต้องสงสัยหนึ่งราย โอเคครับ ตอนนี้เราพบเอ่อเจ้าที่หนึ่งนายของเราครับ เสียชีวิตแล้ว
อ๋อมิวสิก
เอ่อตำรวจเสียชีวิตหนึ่งราย
Officer down, possibly life-threatening. We need evac.
ถอนตัวกลับภารกิจ
เฮ้เหี้ยอะไรก็ซัดหัว
全てをかけて描く自分にしか出せない色で。
ตะกี้พวกค้ายามันวอนซะแล้วนะ บางอาจมาขัดขวางภารกิจของคู่หูแบดบอยอ่ะ
อืมกดส้นตีนละ คราวนี้กูจะเอาปืนใส่ที่หน้ามันไหนเหี้ยกระสุนปืนไหนพวกเหี้ยนั่นอะ
<laughs>
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปขวานะ
Get your hands up!
ตายว่ะ
This is the police. Hands, put your hands where I can see them.
เพื่อนกูตายได้ไงอ่ะ
มึงกระทุ้งเข้าไปโดนระเบิดด้วย
ไอ้เหี้ย โดนระเบิดอ่ะ
ประมาทไม่ได้จริงว่ะ
เข้าจู่โจมแบบรวดเร็ว แบบรวดเร็วสายฟ้าแลบอ่ะมันตั้งตัวไม่ทันแน่
ระวังระวังระวัง
But get down and show me your hands! Get down and
เป็นไรไหม
hands up!
ไม่เป็นไรกูใส่หน้ากากมา ไม่เป็นไรกูใส่หน้ากากมา
全てをかけて描く自分にしか出せない色で
เคลื่อนที่รวดเร็ว
ไอ้เหี้ย เคลื่อนที่แบบรวดเร็ว ห้องนี้ล็อกว่ะ
แต่เคลื่อนที่รวดเร็วอีกเปล่าเดี๋ยวส่องกล้อง
ดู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 
Arms outstretched! Go fuck yourself!
Drop your weapon!
หมอบหมอบ
ไม่ work ไม่ work เลยเฮียไม่ work เลยไม่ work ละ ไม่ work
เคลื่อนที่รวดเร็ว เอา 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 หมอบ ขอโทษ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ขอโทษ
ไอ้เหี้ยกำลังมาสวยเลยแบบโอ้โห
กูขอโทษ
รวดเร็วอ่ะ
กูไม่เห็นเคลื่อนที่รวดเร็ว กูปิดฮัทเล่น
เคลื่อนที่แบบเร็วอ่ะ
กูปิดฮัทเล่นไม่รู้ มันไม่ขึ้นบอกชื่อ
Officer down. Ready evac.
ขอโทษ
ไอ้เหี้ย
ตัวละครเราดูน่าเศร้านะ
อืม
โอเคเราถึงพื้นที่เป้าหมายแล้วเป็นบ้านค้ายา
Can you put your hands, can you put your hands up, please?
เฮ้ยอะไรอะ
ไอ้เหี้ย มันอยู่ในห้องมันอยู่ในห้อง
ผู้ต้องสงสัยทำการยิงทะลุออกมาจากประตูเพราะว่า มันได้ยินเสียงเราพูด
ไอ้เหี้ย
มันได้ยินเสียงเราพูดขอย้ำ มันได้ยินเสียงเราพูด
ใช่ใช่มันได้ยินเสียงเราพูดใช่ <laughs>
<laughs> ถอนตัวถอนตัวถอนตัว
พูดว่ามันยิงทะลุ ไอ้เหี้ยเพิ่งเริ่มเอง
โอเค กำลังขึ้น
ผ่านแล้วเว้ยผ่านแล้วเว้ย
พื้นที่สูงเขตค้ายาอุกชะกัน ซี คิว ซีซี
ห้องหนึ่งอยู่ข้างบนห้องหนึ่งอยู่ข้างล่าง
คิวซีขอย้ำ
กูว่าทางมันเชื่อมกันเว้ยอะเชื่อกูปะ
โอเค ข้างในพบประชาชนหนึ่งคนน่ะ
แปดเดินแปดเข้าไปที่เหี้ยแปดข้างบนอะ
โอเคเดี๋ยวเปิด
เนี่ยกูเองกูแฟดเองกูแฟดเอง
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ย อ้า
Down and put your hands up.
ขอย้ำ
Arms outstretched.
เกิดอะไรขึ้นไม่รู้
ไอ้
บอกไม่เห็นอ้า
แปดไม่เข้า โอ้โหมันไม่เข้าข้างบนอ่ะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
มันยิงมันยิงมันยิง
ระวังระวังระวัง ระวังระวังกำลังเคลื่อนที่เข้าจากด้านบน กำลังเข้าทำจากด้านบนระวังใจเย็นก่อน ใจเย็นใจเย็น กำลังเข้าด้านบนแล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็น ข้างบนกำลังลงมา
ตาย เคลียร์เว้ย
Suspect neutralized.
ผู้ต้องอาศัยชีวิตหนึ่งรายวะ เราเจอรูหนอน
ไม่รู้เหี้ยเนี่ยแหละปาไม่ตายไม่ได้
มันเป็นอุโมงค์อ่ะ น่าจะมีตัวตุ่นอยู่ กำลังขึ้นที่ กำลังเคลื่อนที่เข้าทำ
Chem light out. Chem light deployed.
ลงมาข้างล่างแล้วเหรอ
เอ่อข้างล่างไม่สามารถใช้กล้องมองใต้ประตูได้เป็นพื้นที่ที่ไม่มีรูเลย
<coughs> ตัดเครื่องข้างบนได้ปะ
แฟลชได้แต่กล้องมองไม่ได้ ต้องเปิดดูแล้ว
มืดชิบหายเลยวะมืดตึ๊บเลยวะ
ใช้ไฟฉาย
ซ้ายไม่เห็นใครอะ ซ้ายไม่เห็นนะ
Light stick away.
เดี๋ยว พี่เข้าแล้วออกขวาผมเข้าออกซ้ายโอเคป่ะ
เออแป๊บนึงกูแฟดเข้าขวาก่อนไอ้เหี้ยให้มันวิ่งก่อน
ออฟ
Hands up! Get down and put your hands. This is the police! Hands up! Hands in the air! Dropping light stick. Hands up now! Chem light deployed.
ได้ยาเสพติดแล้วตอนนี้
Chem light deployed.
มึงไม่ตายหรอกแค่มึงอยู่เฉยๆมึงจะวิ่งหนี ทำไม
Get your hands off me! Oh my god, get your hands off me, you creep!
ทางขวายังไม่ได้ไปนะ
ยังยังยัง
ทางนู้นเช็คยัง
เช็คแล้ว
Light stick away.
ไม่เห็นใครอ่ะ กำลังเคลื่อนที่เข้าไปในอุโมงค์ขอย้ำ
Chem light out.
Took your time. Help me!
Police, get down!
มันจำเป็นว่ะ ถือปืนออกมาใช่ไม่ได้
Threat eliminated. Put your hands in the air!
Great work, entry team. Keep it up.
ห้องนี้ว่าไงวะเนี่ยห้องเนี้ยทางเข้าปะห้องนี้ทางเข้าปะ
กระทุ้งเลยกระทุ้งเลยกระทุ้งเลย
กลัวระเบิดไว้เหี้ย
ทางเชื่อมทางเชื่อม
ทางเข้าเลยทางเข้าทางเข้า
เริ่มกลัวระเบิดแล้วเหรอ
แฟดไม่กลัวหรอกกลัวระเบิดไอ้เหี้ย
เคลียร์ไหม
เคลียร์เว้ยตันหมดแล้วเว้ยตันว่ะ
ภารกิจสำเร็จขอย้ำคือรถตู้กลับบ้าน จบภารกิจ
Talk to entry team. Report to center for debrief.
ได้เกรด B โอเคครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับภารกิจบุกถล่มบ้านค้ายาของพวกผิวสีนะครับก็อย่างที่เห็นไปเลยนะครับตายกระจายตายเกลื่อนตายกาด <laughs> ก็เกม Ready or Not นะครับก็ต้องใช้ Tactical สูงนิดนึงนะครับแล้วก็ใช้ความถี่ถ้วนแล้วก็ละเอียดรอบคอบนะครับถ้าเกิดว่าเราใจร้อนเนี่ยบุกไปดุ่มๆเลยก็อาจจะต้องโดนระเบิดตายหรือว่าถูกยิงตายเป็นธรรมดาสำหรับใครที่อยากดูเกมนี้ต่อนะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับว่าอยากจะดูเกม Ready or Not เนี่ยแบบจริงจังบ้างหรือว่าอยากดูแบบฮาๆตลกๆนะครับก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้รายการ Sawada Channel ต้องขอเตรียมตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับไปละเจอกันบิลิบิลิ